คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร จัดพิธีรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าวาดพระอารามหลวง พระธรรมโพธิมงคล สมควรปิยสีโล เป็นเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหารรูปปัจจุบัน วันนี้เวลา 14:39 น.ที่พระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเข้ารับตำแหน่งเจ้าวาดพระอารามหลวง วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร พระธรรมโพธิวงศ์ สมควรปิยสีโล เจ้าคณะภาค 2 โดยมีพระพรหมเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เป็นประธานสงฆ์ในพิธี อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าวาดพระอารามหลวง โดยนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมกันนี้พระเถระ10 รูปเจริญชัยมงคลคาถา คณะสงฆ์วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี แสดงมุทิตาสักการะ จากนั้นพระธรรมโพธิมงคลเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ประกอบพิธีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระสังฆราช อยู่ญาโนทยมหาเถระ ณ ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช เสร็จแล้วประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยว อุปาสมมหาเถระ และอดีตเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ณ ศาลาการเปรียญ ก่อนขึ้นถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุบนพระบรมบรรพตภูเขาทอง